เขาบอกว่า mod นี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะ สวยมากๆเลยดูจากตัวละครตรงนี้สิฮะ เด้งมากเลยนะ พี่หมายถึงหน้าจอนะฮะ ชิดูจากรหัสที่ส่งมาโดยระบบ ฉันก็รู้แล้วล่ะว่าเธอเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งมากๆ แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอจับฉันเป็นเด็ดขาด
เออขอโทษครับคุณผู้หญิงได้โปรดฟังผมซะหน่อยได้ไหมใจเย็น
<laughs> ดูหน้า boyfriend เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะมาเป็นอีกหนึ่ง mod ที่น้องๆขอมากันเยอะมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า vs กับ Virus R ครับใช่แล้วครับผมเนี่ยฮะก็คือน้องสาวคนนี้นะครับเขาบอกว่า mod นี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะสวยมากๆเลยดูจากตัวละครตรงนี้สิฮะแหมอืมเด้งมากเลยนะพี่หมายถึงหน้าจอนะฮะ แล้วก็ให้อารมณ์ความรู้สึกคล้ายๆกับ mod In the Galaxy นะครับสำหรับเรื่องราวคร่าวๆนะฮะก็คือ Boyfriend Girlfriend เนี่ยทะลุมิติเข้าไปในมิติคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็ไปเจอกับตัวไวรัสตัวหนึ่งครับที่เป็นสาวน้อยคนนี้นั่นเองครับผมที่ตัวเธอเนี่ยกำลังหาทางหลบหนีจากตัวผู้ร้ายนะอะไรประมาณนี้แล้ว Boyfriend Girlfriend ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะฮะเอาละฮะเรื่องราวคร่าวๆก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องราวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไปเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมเออเฮ้ยมีสอง week ว่ะเอ้ยยาวๆไปสำหรับ mod นี้เดี๋ยวพี่พลจะเล่นระดับ hard นะฮะ week แรกเป็น week อะไรสัญลักษณ์ของเขาเหรอแล้วก็ด่านที่มีชื่อว่าไวรัสไปไปดูกัน หน้า loading สวยมากเป็นหนึ่งใน mod ที่พี่ว่าเขาทำได้สวยมากเลยนะเอ้ย boyfriend girlfriend เป็นไรอะดูจากสภาพ boyfriend น่าจะหัวลงพื้น โอ้ที่รักนี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ย <laughs> ทะลุมิติไปทั่วเลยไง
เอ้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่สถานที่แห่งนี้มันดูแปลกประหลาดมากเลยอะดูเหมือนว่าพวกเราทะลุมาอีกมิติอะไรก็ไม่รู้
เออฉันคิดว่าเราถูกดูดเข้ามาในทีวีพวกนี้แต่ว่า พวกเธอคือใครกัน
เอ้ยนั่นใครอะ
เฮ้ยเอาอะไรจ่อหน้า boyfriend ด้วยดู โหดจัด
เอ้ยคุณผู้หญิงระวังหน่อยสิครับว่าแต่คุณเป็นใครกันน่ะทำไมอยู่ดีๆเอาอะไรคมๆมาจ่อหน้าผม
พวกเธอถูกระบบส่งตัวมาจับฉันใช่ไหมถึงแม้ว่าพวกเธอจะปลอมตัวเป็นตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้อย่าคิดว่าจะหลอกฉันได้นะ เออขอโทษค่ะ ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะไม่ยุ่งกับพวกแกอีกแต่ว่าแกก็ยังคอยเข้ามาขัดขวางแล้วก็ทำให้ฉันเจอปัญหาฉันคิดว่าการต่อสู้นี้มันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้สินะ เอาพูดเองเออเอง boyfriend บอกว่าอะไรวะเนี่ยต้องมาสู้อีกอะ เออเพลงแรก malfunction นะฮะ จัดไปฉากแบบอลังการจัดๆบอกเลย ตั้งแต่แบบชอบนะด้านหลังขวามีแบบหน้าจอตัวนั้นตัวนี้ด้วย เอ้ยดูขวาบนนี่คล้ายๆสกีเลยเนาะ <laughs> มา เอ้ยทำฉากสวยมากมีอะไรให้ดูเยอะมากเลยนะ ตามหน้าจอเนี่ยเจ๋งดี ให้อารมณ์เต้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอาว่ะ เอ้ย มา ท่าสวยมากน้อง เฮ้ย พี่ชอบลูกศรนะ ทำสวยดี เป็นแบบ error error นะฮะ มา เอ้ย แล้วดูไอคอนเขาดิ หน้าเป็นแบบพิบบี้ด้วย เข้าใจทำมาก ผสมผสานดีเนาะ แบบ Mod in the Galaxy แล้วก็พวกพิบบี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอารมณ์เต้ใยของคนไทยมาด้วยนะ เอ้ย เพลงดี เออ สวย เอ้ย กดไม่ยากมากนะฮะ เออ ผมยาวมากเลย <laughs> จะถึงน่องขาล่างแล้วนะ ดูปลายผมดิ แต่ตัวละครสวยดีครับ เอ้ย เสียงเพลงเป็นเอกลักษณ์มาก เออ เพลงแรกจบลงแล้ว เอ้ย ว่าสวย อ่ะ ไปต่อนะฮะ เหมือนน้องเขาจะร้องไห้เลยเนาะใช่ไหม ชิ ดูจากรหัสที่ส่งมาโดยระบบ ฉันก็รู้แล้วล่ะว่าเธอเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งมากๆ แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอจับฉันเป็นเด็ดขาด
เออขอโทษครับคุณผู้หญิงได้โปรดฟังผมซะหน่อยได้ไหมใจเย็น
<laughs> ดูหน้า boyfriend เอาไม่ฟังด้วย ลุยเพลงที่สองต่อเลย ดุเดือดจัดๆน้องผู้หญิงคนนี้มา Virus R นะฮะ อารมณ์แบบเหมือนเขาเป็นไวรัสไง ที่แบบระบบจะคอยมาทำลายล้าง แล้วเขาก็ต้องคอยหนีนะ อะไรประมาณนี้ แหมถ้าไวรัสน่ารักขนาดนี้พี่พลก็ยอมให้เขากินนะเอ้ย <laughs> หยอกหยอก เออ เอ้ย เพลงดี อี ดี เอ็ม จัดๆ เข้ามา โอ้แจ็คโน้ตเมื่อกี้กดยากเกิน โอ้ย เออ จัดไป สวย มาเลย โอ้ โอ้เพลงนี้แจ็คโน้ตหนักจริง <laughs> โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เออ เออเฮ้ยมีการแบบโดนกลืนกินนะฮะอยู่ดีๆน้องเขา error เปลี่ยนเป็นตัวสีแดงอะทุกคนเอ้ยทำดีนะใช้ได้เลยเอ้ยเจ๋งเจ๋ง เริ่มหัวร้อนเอ้ยแปลงร่างไปแล้วอะทุกคนเห็นป่ะเอ้ยร่างนี้ก็สวยดีนะ
เออจะจะใจเย็นก่อนครับคุณกำลังเข้าใจผิดใหญ่แล้วรู้เปล่าพวกเราไม่ใช่ระบบอะไรพวกนั้นนะครับหรืออะไรก็ตามที่คุณพูดถึงนั่นน่ะพวกเราอ่ะอยู่ดีๆก็ผมมาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โทษทีนะขอเวลาฉันหน่อยฉันขอเช็ครหัสของโลกนี้แป๊บ โอ้ไม่นะฉันขอโทษนะฉันไม่รู้จริงๆว่าออร่าของฉันเนี่ยมันจะทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันเกิดการขัดข้องขนาดนี้
เออไม่เป็นไรจ้า
อย่างน้อยขอพวกเรารู้เรื่องหน่อยได้ไหมว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้ จริงๆแล้วอ่ะฉันคือไวรัสคอมพิวเตอร์ที่พยายามที่จะหลบหนีการค้นหาของระบบในตอนนี้แต่ว่าฉันสาบานนะฉันไม่เคยที่คิดจะทำร้ายผู้คนเลย ความผิดพลาด error พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าออร่าไวรัสของฉันฉันไม่ได้อยากให้เรื่องราวพวกนี้มันเกิดขึ้นเลยจริงๆฉันไม่อยากที่จะสร้างปัญหาต่อไปนะ ฉันสัญญาฉันจะส่งพวกเธอกลับไปฉัน โอ้ใจเย็นก่อนจ้าเธอดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือนะตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคใช่ไหม
เอาจริงๆพวกเราก็ไม่ได้รีบนะฮะการที่เราเปลี่ยนสถานที่เดทโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนักนะพวกเราสามารถชิลที่นี่ก็ได้และคุณสามารถเล่าเรื่องราวให้พวกเราฟังได้นะว่าคุณกำลังประสบปัญหาอะไรกันอยู่อะ
ฮะนั่นมันนั่นมันโอเคจริงๆหรอ
แน่นอนสิครับและตอนนี้พวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วไม่ถูกหรอครับ
เฮ้ย girlfriend พยักหน้านะฮะงึกงึก ขอบใจขอบใจพวกเธอมากเลยนะ เอาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ร้องเพลงแข่งกันต่อเฮ้ยตัวละครอย่างสวย เฮ้ยพี่ชอบนะ เอ้ยอยากให้ถ้าตัวละครนี้เข้า Funky Friday มันเข้าอย่าง <laughs> เอ้ยเจ๋งเจ๋ง ตัวละครสวยมากเออ อันนี้อารมณ์แบบเหมือนเขากำลังเล่าเรื่องราวให้ boyfriend กับ girlfriend ฟังนะฮะมา เฮ้ยเพลงดี เออ สวย เฮ้ยกดสนุกมากเลยลูกศรเพลงนี้ เพลงเพราะด้วยนะมา จำสเต็ปจัดๆมาเลยยกหัวเพลินๆไป Here we go เออ จัดไป เออ ชอบชอบชอบ เออ สวย เอ้ย mod นี้สนุกมากนะฮะ กดไม่ยากด้วยนะ น้องๆลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับ สนุกดี เพลงเพอด้วย ตัวละครก็สวยนะ เพลินๆไป เออ <laughs> แต่ตัว อาร์ ที่หน้าอกเขามันทำให้พี่นึกถึงแก๊งล็อกเก็ตนะ เออ <laughs> เออ เย้ สวยครับคุณผู้หญิง boyfriend ชอบไงสาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ชอบตอนที่มัน idle นะ หรือว่าตอนที่เขาไม่ได้กดลูกศรนะฮะ สวยดี อารมณ์เต้ใหญ่ด้วยนะ นี่คือร่างไวรัสที่แท้จริงของฉัน ฉันหวังว่าฉันคงไม่ได้ทำให้พวกเธอตกใจนะ ไม่เลยจ้า แต่ว่านี่นะ เธอดูสวยมากเลย
ใช่ครับ แล้วก็คูลสุดๆเลยฮะ คูลนรกแตกเลยผมบอกเลยชอบ
<laughs> Boyfriend อย่างฮาเลย โอ้ยขอบใจนะทั้งสองคน แต่เดี๋ยวก่อน เอ้าทำไมอยู่ดีๆน้องหน้ามืดมนนะ มีบางอย่างที่มันผิดปกติไป
เอ้ย อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆของขึ้นเหรอ
เฮ้ย เอาอ่ะ เออ มีบางอย่างผิดปกติไป เฮ้ย มีอีกตัวละครโผล่มานะฮะ ในที่สุดฉันก็จับเธอได้แล้ว Virus R เอ้า คือผู้ชายคนนี้กำลังไล่จับ Virus R อยู่งั้นเหรอ อืม ฉันเนี่ยคุ้นเคยกับพลังออร่าของเธอนะ Virus R แย่แล้ว อีกแล้วสินะ นี่ฉันถูกเจออีกแล้ว เพื่อความเสถียรและมั่นคงของเกมนี้ สุดท้ายฉันเลยต้องมาด้วยตัวเอง ทำไมกันนะ ทำไมเธอถึงจัดการยากจัดการเย็นเหลือเกินฮะ Virus R แต่ว่าเพื่อเพื่อนทั้งสองตัวนี้ที่เธอเพิ่งรู้จัก เธอไม่อยากที่จะต่อสู้กับฉันถูกไหมล่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฮะ ถึงผมจะตัวเล็กแต่ผมอายุสิบเก้าแล้วนะ
เอ้า boyfriend อายุสิบเก้าแล้วเหรอทุกคน ฉัน ฉัน ฉันจะไปกับเธอก็ได้ เออ เธอควรจะทำแบบนั้นนานแล้วนะ Virus R
ผมไม่ยอมหรอกครับ ทำไมคุณต้องพยายามจับตัวเธอด้วย เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
นั่นไง boyfriend ปกป้องสาวสวยตลอดเลยร้ายกาจนะเรา เธอมันคือไวรัส เธอไม่ควรที่จะมีตัวตนอยู่ในระบบด้วยซ้ำ เพียงแค่เหตุผลแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับบาปที่เธอทำ เอาอะโกรธโกรธ
โอ้ยไม่เอาแน่เธอคือเพื่อนของพวกเรานะ มันจะต้องมีทางสิ ผมไม่มีวันที่จะปล่อยให้คุณเอาตัวเธอไปหรอก นายจะต้องข้ามศพผมก่อน
เอาว่ะ boyfriend ปกป้องเอ้ยควงปากกาด้วย สรุปใครคือพระเอกพี่ว่าฝั่งนั้นน่าจะเป็นพระเอกเหมือนกันนะหล่อเชียหล่อเฟี้ยวเคี้ยวเงาะ แต่ว่าสวยมากเลยตอนนี้ฉากเป็นแนวโทนสีฟ้านะ system เข้ามาจัดการละเออ ลุย เออ เฮ้ยเพลงอย่างมัน dubstep จัดๆเออ ว้าว เฮ้ยท้าทายดี เอ้ยได้อยู่เกือบพลาดนะ สนุกดีครับใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยมามา สวย เอ้ยอย่างมัน โอ้ โอ้ยเกือบพลาดนะเอาจริงๆ <laughs> เอ้ยอย่างมันเลยเพลงนี้ชอบมาก dubstep มากเลยนะ อี ดี เอ็ม จัดๆ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือการเพิ่มเลเวลความยากของเพลงไปเรื่อยๆนะฮะ เขาทำได้ดีมากเลย เออ จัดมา Boyfriend สู้ไม่ยั้งมือ อย่าจับตัวผู้หญิง error ไปนะนั่นมันของผม <laughs> แต่จังหวะมันมากฮะชอบชอบ ลุย เออ วู้เอ้ยอย่างมันไอคอนอย่างแฮ <laughs> โกรธ boyfriend เนี่ย ขอบตาเขาดำมากเลยนะสงสัยนอนดึกแบบพี่พลแน่ๆเลยอ่ะเพลง Warning หรือว่าคำเตือนก็จบลงแล้วนะฮะมาตักเตือนใช่ไหมเอ้ยแพ้ boyfriend ไปสิครับ มาเพลงต่อไปนะฮะ The Battle of Robbery นะฮะมา การต่อสู้ของเราหัวขโมยเหรออะไรประมาณนี้ป่ะ เอ้ยเอาว่ะจะมาขโมยระบบ Virus R ใช่ไหม โอ้โหลูกศรโอ้ my god มา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เย้ จัดไหม สวย เย่ เออ โอ้โห โอ้ my god โอ้อันนี้ยากจริงครับ สุดยอดมาก วู้โอ้เถื่อนจัด เพลงนี้ <laughs> อืม มา แต่สนุกมากฮะ พี่ชอบนะสำหรับ mod นี้โดยรวม ทำดี เออ สวยงาม เอ้านึกว่าหมดแล้ว <laughs> เกือบไม่ได้ดู โหย แก Virus R เธออาจจะโชคดีไปนะคราวนี้ แต่ว่าครั้งหน้าจะไม่เป็นอย่างนี้แน่ เอาว่าคำพูดตัวร้ายก็มา คราวหน้าไม่เป็นอย่างนี้แน่ <laughs> เออ Virus R พูดกับ boyfriend นะฮะ ขอบใจมากเลยจ้ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำเพื่อฉันนะ เอ้ยไม่ต้องห่วงครับ พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ มันช่างเป็นโชคชะตาที่ดีซะเหลือเกินที่ฉันได้มาเจอพวกเธอ เพื่อนๆของฉัน โอเค ตอนนี้ฉันจะช่วยพวกเธอกลับบ้านนะ เอ้ยถ้าเกิดคุณต้องการนะครับ คุณมาหาผมกับ girlfriend ได้ตลอดนะ เมื่อคุณว่างน่ะ ใช่ พวกเราจะเชิญเธอไปงานปาร์ตี้พิซซ่า หรือว่าโดนัท อืม ได้สิ ไว้ฉันจะไปเยี่ยมพวกเธอนะ เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะซ่อนพลังของฉันน่ะ เอ้ยโบกมือ bye bye ว่ะ น่ารักมาก เออ แล้วก็คนที่เล่นเกมอยู่ตอนนี้ในหน้าจอเนี่ย ขอบคุณที่เล่น mod นี้นะ แล้วหวังว่าคุณน่ะจะมีวันที่ดี แล้วเจอกันใน week หน้า เอ้ย มีการเอาตัวละครมาคุยกับผู้เล่นด้วยน่ารัก bye bye จ้า สวยงาม เอ้ย ก็ถือว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ week แรกของเขานะครับ มาเรามา week ต่อไปกันดีกว่า น่าจะเป็น week โบนัสที่เขาใส่มานะฮะ ด่านมีชื่อว่า R ก็คือชื่อเจ้าหนูนี่หรอ ตกลงเขาชื่อแค่ R ใช่ไหมอ่ะ Virus R นะฮะ แต่หน้า loading ว่าสวยมากเลยพี่ชอบตรงนี้นะ เออแล้วคุณก็มาอยู่ที่นี่ นี่คือมิติที่แยกออกมาที่ฉันได้สร้างขึ้นมาภายใต้โลกใบนี้ และฉันน่ะอยากที่จะ rap battle สู้กับคุณเหมือนกัน คุณสามารถใช้โอกาสนี้ในการฟังเสียงที่แท้จริงของฉันได้โอ้แต่ไม่ต้องกังวลไปนะเกี่ยวกับเสียงของคุณฉันน่ะได้ยืมเสียงของ boyfriend จากไฟล์ของเขามาใช้ในกรณีนี้แล้วล่ะ <laughs> อารมณ์แบบเหมือนจะให้มาสู้กับผู้เล่นไงอะไรประมาณนี้ เอ้ยน่าสนใจ ตอนนี้เรามาเริ่มร้องเพลงกับฉันกันเลย เอาว่ะมาละ น่ารัก อ๋ออันนี้คือเสียงที่แท้จริงของเขาเหรอ โอ้โหรัวจัด <laughs> แต่น่ารักนะมีการแบบทำแบบหน้าจอเสมือนจริงเหมือนสู้กับเราที่เป็นผู้เล่นอยู่ เอ้ยพี่ชอบฟีลลิ่งแบบนี้มาก สวยทำดีทำดี โอ้โหลูกศรโหดจัดจัด <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เย้ เพลงเพราะมากเลย อันนี้อารมณ์แบบเหมือนเรากำลังสู้กับไวรัสคอมพิวเตอร์ของเราเองอยู่นะฮะ เอาอ่ะพี่ชอบจักรวาลนี้มากเลยเป็นจักรวาลที่แบบทำให้เราได้มาร้องเพลงกับไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้เออ เพลงเพราะมาก เย้ สวยเอาไรนิ้วมาแล้ว เออ เฮ้ยดูเพลินมากเลย เฮ้ย ออกแบบดีมากเลยเหมือนหน้าเดสก์ท็อปมากเลยนะ มีเสียงเขาพูดอยู่เบื้องหลังเรื่อยๆด้วยนะ เออ เพลงนี้ยาวๆนะฮะชอบนะเพลงยาวๆแบบนี้แล้วเพราะด้วย เออ สวย เอ้ยมีช่วงเงียบอารมณ์แบบเหมือนต่อเพลงนะเอ้ยทำดีทำดีเอามา เออ เฮ้ยแจ่มมาก ประทับใจนะฮะตัวละครก็น่ารักดี ป่ะเพลินๆเย้ เหมือนแบบเราได้สบตาเขาจริงๆนะพอมองมองนี้ เออ นึกถึงมิกุเลยเนี่ย เอ้ยชอบอะ ทำเพลงดีมากเลยนะฮะ เอ้ยมาละ สวย เออจัดมา เย้ ชอบความ dubstep ของเพลงมากเลย มันดี เอ้ย ไล่นิ้วเพลินๆไป เออ เออ ทำนองช่วงนี้เพราะ สวย หกร้อยกว่าคอมโบนะ อืม จัดมา เออ เย้ เพลินๆไป ยกหัวมันๆนะ เพลงนี้มอดนี้ เออ สวย มา โอ้โหช่วงนี้ยังโหดอือหือ วู้ มันจัด เออ เสียดายนะพลาดไปตัวหนึ่ง เอ้ยมีแบบยิ้มตอนท้ายด้วยน่ารัก เอ้ยชอบชอบชอบขอบคุณสำหรับเวลาของคุณนะฉันสนุกมากเลยฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในอนาคตนะหรือบางทีอาจจะเจอกันที่ไหนสักแห่ง สำหรับตอนนี้ลาก่อนนะบ๊ายบาย เออ เจ๋งเจ๋งเฮ้ยพี่ชอบมากเลยน่ารักดี เออก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะสำหรับ mod นี้นะฮะ Virus R พี่พลชอบมากนะจังหวะดนตรีเขาสวยงามมากเลยแล้วก็การออกแบบตัวละครก็แจ่มมากๆเลยนะฮะเอาล่ะครับถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON ครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะฮะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ